สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำขนมดอกจอกกันนะคะ ก่อนอื่นเราต้องแช่พิมพ์ให้มันร้อนก่อนนะคะ พิมพ์ เดี๋ยวมันจะติดค่ะ เราใช้แป้งข้าวเจ้านะคะ แป้งข้าวเจ้าน้ำตาลกะทิ แล้วก็กะให้พอดีค่ะ อันนี้เรายังไม่ได้วางสูตรให้ดูนะคะ นานแล้วค่ะไม่ได้ทำ ตั้งแต่ย้ายมาอยู่ตรงนี้ก็ เพิ่งจะทำค่ะ นานมากละ ให้พิมพ์มันร้อนค่ะ แล้วเราก็อย่าจม ให้มันจมนะคะ ต้องให้มันมีเหลือพื้นที่ เราจะได้เอาออกได้ค่ะ เนี่ยจ้ะ แล้วมันก็จะ ประมาณนี้ เนี่ยจ้ะ ไอ้พวกนี้ถ้าหวานมากก็จะ ไม่เป็นแผ่นนะคะ จืดมากก็จะแข็ง เนี่ยจ้ะ เราใช้ถ้วยเล็กๆ ไว้เป็นก้นนะคะ มีตะเกียบมีแค่นี้ค่ะ คีบ แต่เวลาเราชุบเราก็อย่าชุบนานนะคะ ถ้าแช่นานแล้วมันจะ แป้งมันจะหนา มันก็จะแข็งค่ะ จะไม่กรอบ นี่อัตราส่วนนะ ก็ทำไปก่อนค่ะวันนี้เพราะว่านานแล้วไม่ได้ทำลืม ทำไปแล้วรอบหนึ่งมันจะแข็งไปนิดหนึ่ง พอมันแข็งแล้วเราต้องมาเติมนู่นเติมนี่ เราไม่ได้ที่ค่ะ ลืมสูตรค่ะ เนี่ยค่ะ เพราะว่าเราวางกับก้นถ้วยแล้วมันก็จะออกมาสวยค่ะ จะเป็นดอกสวย แต่พวกนี้มันไม่เปลืองแป้งค่ะ แต่เราก็ใช้งาค่ะ ใช้งาดำก็ได้ งาขาวก็ได้ค่ะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ เราก็คอยดูว่ามันจะ สีมันจะประมาณไหนเนี่ยค่ะ สีก็จะออกมาสวยอยู่นะคะ เราก็จะเขย่าออกนะคะ เราก็จะแช่พิมพ์ไว้ก่อน เราก็คอยคนงามันจะ ออกไปข้างๆ ให้มันอยู่ตรงกลาง เดี๋ยวเวลาเรา จุ่มพิมพ์ลงไปมันก็จะได้ติดมาด้วยค่ะ จะแลสวย เมื่อก่อนจะทำขายอยู่แถวประตูน้ำค่ะ ทำขายประตูน้ำ พี่สาวก็จะขายขนมหลายอย่างค่ะ ขาย อันนี้ก็จะทำ ยายก็จะทำข้าวต้มมัดดอกจอก ขนมฝักบัว แล้วพี่สาวก็จะขายพวก สังขยาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ขายตอนเช้า อาชีพแม่ค้าเก่าค่ะ แต่นานแล้วไม่ได้ทำลืมสูตร พิมพ์นี้ก็หิ้วมาจากเมืองไทยนะคะ เราก็หิ้วมาจากเมืองไทย แต่ถ้าเราทำที่เมืองไทยเราทำหลายอันค่ะ อันนี้ใช้อันเดียวก็จะช้านิดหนึ่ง นี่จ้ะก็จะประมาณนี้ น่ากินไหมคะทุกคน แต่แป้งอันแรกยังไม่ได้ที่ค่ะ มันจะแข็งไป อาจจะหวานไปนิดนึง ไม่ได้จดสูตรค่ะ คือกะกะเอา นึกว่าตัวเอง ทำได้เหมือนเมื่อก่อน สรุปแล้วลืมค่ะ เดี๋ยวเที่ยวหน้าจะมาวางสูตรให้ดูนะคะ ไม่มีอะไรมากค่ะ ก็มีแป้งข้าวเจ้า กะทิ น้ำตาลทราย น้ำตาลปี๊บ เกลือ แค่นี้ค่ะ แต่เราต้องมา นวดแป้งหน่อยนึง ไอ้ตอนชุบเราก็อย่าชุบให้จมแม่พิมพ์ เดี๋ยวมันจะ แค่ไม่ออก นี่จ้ะ ก็จะประมาณนี้ อันนี้ก็ ไอเนี่ยค่ะ ก็จะประมาณนี้ค่ะตรงนี้ อุ้ยร้อนร้อน สวยไหมคะทุกคน น่ากินไหมคะ น่ากินไหมจ้าทุกคนค่ะ อันนี้ก็ทำใส่โหลไว้กินได้นานนะคะ ทิ้งไว้กินไปเวลาว่างๆก็ไม่รู้จะทำอะไรก็มานั่งขบเคี้ยวเล่นไป ยามว่าง อาหารว่างไป เราไม่มีอะไรทำเราก็หาอะไรทำ แก้เซ็งไปค่ะ วันนี้ก็ดูแลคนป่วยค่ะ คุณสามีก็ป่วย ไม่ค่อยได้มีเวลาเหมือนกัน ดูแลคนแก่บ้างอะไรบ้าง อันนี้หลับแล้วค่ะ อันนี้แกหลับแล้วก็เราก็มาทำได้ แกไม่หลับก็ทำไม่ได้ค่ะ ต้องใช้เวลา เดี๋ยวเราจะโรยงาลงไปด้วยนะคะ เติมงาลงไปเรื่อยๆ อันนี้ต้องใจเย็นนะทุกคน ใจร้อนไม่ได้ค่ะ ต้องใจเย็นๆ ค่อยๆทำ ไฟแรงมากก็ไม่ได้ อ่อนมากก็ไม่ได้ กว่าจะได้แต่ละชิ้น บ้านเรามันจะสะดวกสบายกว่า พื้นที่มันจะ ไอ้นี่กว่า อันนี้เราก็กลับด้านด้วยนะคะ กลัวมันจะเหลืองไม่เสมอ เราก็กลับด้าน แม่ค้าเก่าครับ แม่ค้าเก่า แถวประตูน้ำก็จะหาไปขายแถวตลาดผ้าอะไรเงี้ยค่ะ ตลาดผ้าหน้าใบหยก ไม่มีที่นั่งเราก็หาไปเรื่อยๆ หาเข้าซอกเข้าซอยไปค่ะ ซอกซอย แล้วยายก็ทำรอค่ะ ยายกับตา ยายก็หาบไปขายหมดแล้วก็กลับมาเอาใหม่ค่ะถ้ามัน บางวันก็ไม่หมดค่ะบางวันก็เที่ยวเดียวก็จอด เที่ยวเดียวก็ต้อง หยุด บางวันเที่ยงก็หมดละ เนี่ยจ้ะ สวยไหมคะน่ากินไหมคะ สีเหลืองทองเลย สวยช้าก็ไอ้ตรงน้ำมันเรานี่แหละค่ะ ใช้ชีวิตสู้ๆกันไปค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ